ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับ ซึ่งโปรไฟล์ตัวละครในวันนี้ของเราก็คือฮาเนมิยะ คาสึโทระนั่นเองครับเพื่อนๆพอดีที่หายไปผมเพิ่งหายจากอาการเป็นหวัดนะครับ เนื่องจากผมเป็นหวัดนะเมื่อวันสองวันก่อนเนี่ย ใช่เลยไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลย พอดีวันนี้หายดีขึ้นมาหน่อยนึงก็เลยรีบนำตัวที่ติดอยู่จากที่นอนเนี่ยลุกขึ้นมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่า เรามาดูคำพูดของคาสึโทระกันดีกว่าครับ ที่พูดถึงไมกี้นะ นายรู้ไหมไมกี้ แกฆ่าคนนะแกจะกลายเป็นคนเลว แต่ถ้าแกฆ่าศัตรูนั่นน่ะ จะทำให้แกกลายเป็นฮีโร่ และศัตรูของฉันน่ะคือแกยังไงล่ะไมกี้ และอีกอย่างหนึ่งคาสึโทระเขายังเป็นผู้ก่อตั้งแก๊งโตเกียวมันจิไคที่มี 6 คนได้แก่ไมกี้ แล้วก็ดาเคนแล้วก็มิซึยะปาจินและบาจิกับคาสึโทระวัยเย้ยวๆเลยนะครับ คาสึโทระมักจะมีเรื่องอยู่เสมอ หรือไม่ก็โดนหาเรื่อง เรียกได้ว่าไอ้หมอนี่มันตัวติดเรื่องกันเลยทีเดียว แล้วตอนนั้นเขาได้ไปมีเรื่องกับแก๊งแบ็กดากอนซึ่งตอนนั้นเป็นรุ่นที่ 9 เป็นรุ่นของมาดาราเมะชิออนนะ ตอนนั้นยังไม่ได้ก่อตั้งแก๊งโตเกียวมันจิไคเลย พวกไมกี้และดาเคนเพื่อจะช่วยคาสึโทระก็เลยรวมหัวกันว่าจะสร้างแก๊งขึ้นมาเพื่อช่วยคาสึโทระแล้วพวกเขาก็ได้ไปถล่มแก๊งแบ็กดากอนแบบราบคาบเลย ไอชิออนนี่มันแก่กว่าตั้งหลายปี แล้วก็โดนเด็กพวกกระเปียกเนี่ยถล่มแบบราบคาบเลย แล้วมาวันหนึ่งเป็นวันเกิดของไมกี้คุงคาสึโทระอยากจะเซอร์ไพรส์ไมกี้ด้วยการนำมอเตอร์ไซค์ที่ไมกี้อยากได้มาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับไมกี้ก็คือรถบัฟที่ไมกี้บ่นว่าอยากได้เพราะว่าตอนนั้นไมกี้มันขี่แต่สกูตเตอร์ง่อยๆที่เราเป็นถึงหัวหน้าแก๊งโตเกียวมันจิไค แล้ววิธีที่เขาใช้ในการเอามอเตอร์ไซค์มาไม่ใช่วิธีอะไรที่ไหนไกลครับ คุณคิดว่าเด็กตัวกระเปียกเนี่ยจะเอาปัญญาที่ไหนไปเอามอเตอร์ไซค์มาให้เพื่อนล่ะ ถ้าไม่ใช่ขโมย ใช่ครับคาสึโทระได้ขโมยรถและบาจิก็ร่วมด้วยโดยไม่เต็มใจนะ แล้วร้านที่พวกเขาไปขโมยดันเป็นร้านมอไซค์ของพี่ชายของไมกี้คือพี่ชินอินจิโร่ คาสึโทระมีทักษะในการขโมยเมื่อเขาพยายามขโมยมอไซค์เขาวางเทปกาวบนประตูอย่างระมัดระวังเพื่อลดเสียงให้เขาเข้าไปได้โดยไม่เกิดเสียงดังมาก ขณะที่พวกเขากำลังขโมยพี่ชินก็เดินออกมาพอดี เมื่อคาสึโทระเห็นท่าไม่ดีก็นำประแจฟาดหัวพี่ชินจนแน่นิ่งไปเลย เขาไม่รู้ว่านั่นคือพี่ชินอินจิโร่และเหตุการณ์ครั้งนี้เองทำให้คาสึโทระและผองเพื่อนของเขานั้นแตกหักกันโดยไม่มีวันหวนคืนเลย เรามาดูกันที่อายุของคาสึโทระกันดีกว่าครับ ในปี 2005 คาสึโทระอายุ 15 ปี แล้วในปี 2017 อายุ 27 ปี แล้วก็วันเกิดคาสึโทระอยู่ที่วันที่ 16 กันยานะครับ ปี 1990 เกิดปี 90 นั่นเอง ส่วนสูงอยู่ที่ 174 เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด AB นะครับ เปิดตัวมาในมังงะตอนที่ 39 หรือในเล่มที่ 5 นั่นเอง ถ้าเป็นไออนิเมะก็จะอยู่ตอนที่ 14 นะครับ
าก มีรอยสักตรงคอ ใครกันเนี่ย
นะครับ ผู้ให้เสียงภาคภาษาญี่ปุ่นได้แก่ ชุนอิจิโทกินะครับ
終わらせようぜ。俺が死ぬかだ。
バジ、なんだかんだ言って一緒にいてくれた。俺は一番大事なもんを壊しちまったんだな。
ก็ผู้ที่เล่น Live Action ฉบับคนแสดงเป็นคาสึโทระได้แก่ คุณนิจิโร่ มูราคามินะครับ เป็นเจ้าของผลงานเดียวกันกับที่แสดงเป็นจิชิยะนะครับ ใน Live Action เหมือนกันเป็นฉบับคนแสดงในซีรีส์เรื่อง Alice in Borderland นะครับ แล้วเขามาเล่นในนี้ก็ผมคิดว่ามันน่าจะออกมาในทิศทางที่ดีนะ พอเขาเล่นใน Alice in Borderland ก็เฟี้ยวเลย และเมื่อคาสึโทระออกมาได้ไม่นานได้ถูกคิสกิเป่าหูเลยได้เข้าแก๊งวาฮาร่าหรือบารุฮาระนะครับ สาเหตุที่เขาเข้าแก๊งก็คือต้องการต่อสู้กับไมกี้หรือฆ่าไมกี้นั่นเองเนื่องจากเขาอยากไถ่โทษความผิดที่เขาได้ทำกับไมกี้โดยการฆ่าพี่ชินอิจิโร่ ก็เลยอยากให้ไมกี้ฆ่าเขาไม่ก็เขาจะฆ่าไมกี้ซะ เพราะว่าตัวเองนั้นไม่มีหน้าจะไปเจอกับไมกี้แล้ว ทุกอย่างมันเป็นความผิดของไมกี้ที่ทำให้คาสึโทระต้องไปทรมานในคุกถ้าไม่มีแกเรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้น บาจิเองก็เข้าใจคาสึโทระเป็นอย่างดีจึงพยายามทำให้ทั้งสองคนปรับความเข้าใจกันนะครับ แต่ก็ล้มเหลวได้เกิดศึกบารุฮาระปะทะโตมันอยู่ดี หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อศึกฮาโลวีนเลือดนะครับ ในเส้นเรื่องอนาคตคาสึโทระต้องตายนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่ว่าทาเคมิจิได้ย้อนเวลากลับมาเลยไม่ได้ตายนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับ คาสึโทระนั้นเป็นคนที่มีฝีมืออยู่พอตัวเลยครับ เขาเปิดความคึกคืนในศึกนี้ด้วยการงัดหน้าฮันเซนนะครับ เลยทำให้ศึกนี้มันมันเร้าใจแล้วก็มารุมมาตุ้มกันเลยทีเดียวนะ ในศึกนั้นคาสึโทระเข้าใจผิดนึกว่าบาจิทิ้งเข้าไปอีกคนหนึ่งเลยได้แทงบาจิ สุดท้ายถึงแม้บาจิจะแทงตัวเองซ้ำก็เถอะ การที่บาจิแทงตัวเองซ้ำเพื่อแสดงให้เห็นว่าไอ้เบื้อกนั่นไม่ได้แทงฉันตายหรอกเว้ย หลังจากจบศึกคาสึโทระได้สำนึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำเลยก้มหัวโค้งคำนับให้ไมกี้แล้วก็ เข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับ โดยบทสรุปของศึกฮาโลวีนเลือดคาสึโทระถูกจำคุกร่วม 10 ปีนะครับ และดาเคนกับทาเคมิจิได้ไปเยี่ยม และดาเคนกับทาเคมิจิก็บอกว่าไมกี้ฝากข้อความมาว่า ออกมาเมื่อไหร่มึงเจอกูแน่ ไม่ใช่ ออกมาเมื่อไหร่นายก็ยังเป็นสมาชิกของแก๊งโตมันอยู่นะ แล้วดาเคนก็ยังบอกอีกว่าฉันรู้นะ ว่าแกจะทำอะไร อย่าคิดฆ่าตัวตายเชียวละฉันไม่ให้อภัยนายแน่ คาสึโทระก็ซึ้งจนน้ำตาไหลเลยครับ คนอ่านอย่างเราๆก็ซึ้งเช่นกัน เรามาดูกันที่วัยเด็กของคาสึโทระกันดีกว่าครับ ช่วงคาสึโทระอายุ 4-5 ขวบครอบครัวของเขานั้นไม่ค่อยจะอบอุ่นสักเท่าไหร่เนื่องจากพ่อเขามักจะใช้ความรุนแรงหรือใช้กำลังกับแม่อยู่เป็นประจำนะครับ เมื่อแม่ของคาสึโทระหมดความอดทนจึงถามคาสึโทระว่า ลูกจะเลือกใครระหว่างพ่อกับแม่ ห้ามเลือกทั้งสองนะ เลือกได้คนเดียวลูกจะอยู่ข้างใคร เขานั้นก็ได้ตอบว่าอยู่ข้างพ่อทั้งที่พ่อเขาใช้ความรุนแรงกับแม่อยู่ตลอดเวลา แต่กลับตอบไปทั้งอย่างนั้น ผมคิดว่าจิตของคาสึโทระน่าจะมีปัญหาบกพร่องนะครับเรียกได้ว่าหมอนี่มันน่าจะแบบว่าจิตไม่ค่อยดีมาตั้งแต่เด็กแหละมั้ง เลยทำให้ตัวละครนี้แสดงแบบทัศนคติแล้วก็สามัญสำนึกมาในแนวนี้ครับที่เราได้เห็นกันไป แล้วในวัยเด็กของเขาอีกช่วงหนึ่งช่วงที่เขายังไม่รู้จักบาจินะครับ วันเกิดของคาสึโทระ แม่เขาทั้งที่รู้อยู่แล้วแต่ก็ไม่อยู่ในวันเกิดของคาสึโทระเขาน้อยใจมากเลยครับ นอกจากนั้นเขายังถูกหักหลังโดยเพื่อนของเขาเอง แต่ในคืนนั้นเพื่อนของเขาก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดคาสึโทระและคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนี้ชื่อจูนเปเกะนะครับคาสึโทระเห็นจูนเปเกะใส่ต่างหูมีกระดิ่งเขาก็ชมเลยครับ แต่จูนเปเกะก็พูดดักควายไว้ก่อนเลยว่า ถึงนายจะชมยังไงฉันก็ให้ไม่ได้หรอกนะ วันนี้เป็นวันเกิดของแกไปเที่ยวคาราโอเกะกันแถมค่าใช้จ่ายทุกอย่างคาสึโทระก็ต้องเป็นคนจ่ายเองครับ พวกกวนนี้มักจะขอยืมเงินคาสึโทระอยู่บ่อยครั้ง และไม่เคยจะคืนสักทีแป๊บหนึ่งคาสึโทระคิดในใจว่า หรือว่าเขาจะเป็นกระเป๋าตังค์ให้เจ้าพวกนี้กันนะคงไม่ใช่หรอกมั้ง เดี๋ยวก็ได้คืน เขาแค่ยืมเงินเอง จากนั้นคาสึโทระและจุนเปเกะก็ไปที่ร้านเกมกัน ได้พนันแข่งเกมถ้าใครแพ้เสีย100 เยนเป็นเกมแข่งรถนะครับ แต่คาสึโทระก็ได้ชนะเกมแล้วจุนเปเกะก็ได้เสียตังค์ให้กับคาสึโทระ100 เยนแถมจุนเปเกะก็ยังบอกคาสึโทระว่าเอาตังค์ฉันคืนมานะเว้ย เรียกได้ว่าไอ้หมอนี่มันเหลี่ยมจริงๆ คาสึโทระก็บอกว่าเขาเป็นคนชนะนะจุนเปเกะเลยได้เตะคาสึโทระจนสะดุดล้มไปโดนปลั๊กไฟตู้เกมดับ และคนที่ได้เล่นเกมอยู่ตรงนั้นก็ได้โวยวายขึ้นมาผลจากการทำงานของฉัน ฉันจะเลิกเป็นนักเลงแล้วก็เถอะ พวกแก แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่
เด็กที่โวยวายคนนั้นก็คือบาจินะครับ หลังจากนี้ก็เดาได้เลยไม่ต้องสงสัย จุนเปเกะได้ขอโทษบาจิแล้วก็บอกคาสึโทระว่า นี่คาสึโทระจ่ายค่าเสียหายเข้าไป100 เยน คาสึโทระก็งงนะ เกะก็ได้ขู่บอกว่า เฮ้ยเร็วๆดิ คาสึโทระก็บอกว่าก็ได้ก็ได้โอเคโอเคพอบาจิเห็นอย่างนั้นเขาก็เลยงัดหน้าจุนเปเกะไปหนึ่งที บาจิบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเงินหรอกเว้ย เกี่ยวกับการที่ฉันทำงานหนักเพื่อมาเล่นเกม พอคาสึโทระเห็นแบบนั้นเขาบอกเฮ้ยอย่าทำเพื่อนกูนะเว้ย บาจิก็เลยบอกว่าแกนี่น่าสนใจดีนี่ ถ้างั้นแกเป็นศัตรูของฉัน แถมบาจิเขายังบอกว่าพวกแกน่ะไม่ใช่เพื่อนหรอก พวกแกมันก็แค่ฝูงแกะ ฝูงแกะที่เวลาหนีหมาป่า ดูสิ คนที่แกบอกว่าเป็นเพื่อนน่ะวิ่งหนีแกไปหางจุดตูดแล้ว เห็นไหมล่ะแกมันก็แค่กระเป๋าเงินของพวกมัน คาสึโทระก็บอกว่านายคิดผิดแล้ว บาจิก็ยังบอกอีกว่า100 เยน แกน่ะถูกใช้แบบนี้บ่อยๆสินะ คาสึโทระก็บอกว่ามันก็แค่เรื่องบังเอิญ แล้วบาจิก็ได้บอกว่าแกไปเจอเพื่อนแบบนี้จากที่ไหนกันนะ คาสึโทระก็บอกหุบปากแล้วคาสึโทระก็หวดหน้าบาจิเขาอย่างจังเลยครับ แกรู้อะไรเกี่ยวกับฉันบ้าง บาจิยิ้มแล้วก็แสดงให้กูดูทีสิ เหมือนว่าจะเคลียร์กันในร้านไม่จบนะครับ ทั้งสองเลยได้มางัดหน้ากันอยู่หน้าร้านเกมต่อเลยนะ บาจิก็ได้บอกว่าฉันยอมรับนะว่าฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวแก แต่ฉันไม่ได้เกลียดใครที่ยอมเจ็บตัวเพื่อเพื่อนหรอกนะ เพราะฉะนั้นแล้วมาเป็นเพื่อนกับฉันเถอะ ไร้ซึ่งผลประโยชน์มีแต่ความจริงใจเท่านั้น คาสึโทระบอก เงินที่ฉันได้มาฉันก็ขโมยมาจากแม่ แต่ว่าฉันนั้นก็ไม่อยากทำอย่างนั้นหรอกนะ แต่พอจุนเปเกะได้ทิ้งเข้าไปเขาก็ได้รู้ว่าเขามีประโยชน์ก็เพราะเงิน นี่เป็นวันเกิดที่แย่ที่สุดของฉันเท่าที่เคยมีมาเลยล่ะ บาจิก็บอกว่า เป็นวันเกิดงั้นเหรอ งั้นเราไปอาละวาดจนกว่าจะหมดวันนี้เลยเป็นไงล่ะ ฉันจะไปกับนายด้วย เราจะเป็นคู่หูนักสู้ หลังจากนั้นทั้งสองก็บุกเข้าไปที่บ้านของคนที่เขาไม่ชอบ และได้เผารถของพวกนั้นทิ้งซะ และทั้งสองคนก็ได้สาบานด้วยกองไฟลุกโชนอันนี้เลยว่า จะไม่มีการได้เปรียบหรือเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นเพื่อนกัน แล้วถามจริงๆเถอะ วันเกิดปีนี้ของนายนะ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วคาสึโทระก็ได้ไปหาจุนเปเกะแล้วได้ซัดหน้าไปหลายดอกเลยครับ จุนเปเกะก็ถามว่าแกทำอะไรนะคาสึโทระเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ คาสึโทระก็บอกว่า เพื่อนงั้นเหรอ กระเป๋าเงินนะสิ จุนเปเกะก็เลยได้บอกว่า ก็ขอโทษ แล้วคาสึโทระก็ได้บอกว่าเอาต่างหูมาให้ฉัน เป็นของขวัญวันเกิดไง แล้วคาสึโทระก็ได้ยึดต่างหูมาเลย เป็นของขวัญวันเกิดของเขา แล้วทั้งหมดนี่เป็นแผนของบาจิกับคาสึโทระที่คิดขึ้นมา แล้วคาสึโทระก็บอกว่านี่เป็นวันเกิดอายุ 11 ปีที่บ้าที่สุดเท่าที่เคยมีมา แล้วตอนนี้คาสึโทระก็ขึ้นม.ต้นแล้วนะครับ เขาก็ได้เปลี่ยนทรง แล้วก็ไปสักรูปเสือที่คอ พอบาจิมาเห็นเขาก็ล้อกันใหญ่เลยว่า ทรงผมกับรอยสักของคาสึโทระนี่มันอะไรกันเนี่ย บาจิบอกว่าได้เวลาไปรู้จักเพื่อนม.ต้นของฉันแล้วล่ะ ม.ต้นของบาจิก็คือดาเคนกับไมกี้นะครับ ดาเคนเห็นคาสึโทระรอยสักที่คอนั่นโคตรเฟี้ยว ไมกี้ก็ได้พูดว่าดีละคาสึโทระวันนี้แกจะต้องทำให้ฉันสนุกให้ได้ บาจิก็ได้บอกว่าคนนี้น่ะคือไมกี้นะ คนที่ฉันเล่าให้นายฟังบ่อยๆไง คาสึโทระก็เหวอไปพักหนึ่งก่อนที่ไมกี้จะพูดว่าไปกันเถอะพวกเรา แล้วพวกเขาก็ได้รู้จักกัน เป็นเหตุการณ์ก่อนที่พวกเขาจะได้ตั้งแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับ และในช่วงอนาคตที่ทาเคมิจิกลับมา คาสึโทระเขาเป็นคนดีมากเลยนะเพื่อนๆ ช่วงที่ไมกี้มันงี่เง่าอ่ะ แล้วคาสึโทระก็เป็นหนึ่งคนที่ช่วยเจ้าพระเอกทำนู่นทำนี่ หรืออีกเหตุการณ์นึงยกตัวอย่างง่ายๆก็ช่วงภาคจบเทนจิกุอะครับ หรืออย่างภาควันเทนก็ได้ ที่พี่แกช่วยหาข้อมูลเพื่อร่วมช่วยไมกี้กับพระเอกนั่นเอง ว่าทนเห็นไมกี้เป็นสภาพอย่างนั้นไม่ได้ครับผมเรามาดูกันที่ความหมายของชื่อคาสึโทระกันเลยดีกว่า ตัวคันจิตัวเนี้ยเนี่ย คาสุเนี่ยแปลว่า1นะครับ แล้วคำว่าโทระเนี่ยคันจิตัวเนี้ยว่าเสือนะครับ แล้วนามสกุลของคาสึโทระก็คือฮาเนมิยะนะครับคำว่าฮาเนเนี่ยคันจิตัวเนี้ยแปลว่าขนนกนะครับ ส่วนมิยะแปลว่าพระราชวังหรือวัดศาลเจ้าก็ได้ครับ เรามาดูข้อมูลยิบย่อยกันดีกว่าครับ ที่ไม่จำเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง แต่ว่ารู้ไว้ก็ดีไม่รู้ก็ได้ประมาณนี้ ตัวคาสึโทระเขาชอบสินค้าที่ลดราคานะครับ เขาไม่ชอบคนในสมาชิกโตมันสักเท่าไหร่ ทักษะพิเศษของเขาก็คือการลอบเร้นจัดการศัตรูทีเผลอนะครับ แล้วคนที่เขาเคารพหรือชื่นชมมากที่สุดก็คือซาโนะมันจิโร่หรือไมกี้นั่นเอง เห็นอย่างนี้เขาก็มีความฝันนะครับ ความฝันของเขาบ้าบิ่นมากเลยก็คือการที่ได้ฆ่าไมกี้นะ เดี๋ยวนะมึงชื่นชมแล้วมึงจะมาฆ่าเขาทำไม กูไม่เข้าใจ จุดโปรดของเขาก็คือดาดฟ้าที่ไม่มีราวบันไดนะครับผมนึกภาพไม่ออกเหมือนกัน มาดูกันที่ความสัมพันธ์ของคาสึโทระในอดีตกันอยู่ครับ คาสึโทระและไมกี้ต้องพรากจากกันด้วยความแค้น ส่วนคาสึโทระกับบาจิ เป็นส่วนร่วมกันในการขโมยรถมอเตอร์ไซค์ชินิจิโร่นะครับ แล้วคาสึโทระกับชินิจิโร่ถูกคาสึโทระฆ่านะครับ แล้วอาชีพของเขานะครับ พนักงานร้านขายสัตว์เลี้ยงของจีฟูยุนะครับ ไม่ว่าจะไทม์ไลน์ไหน อย่างเช่นไทม์ไลน์ที่บาจิตายก็ได้ ที่พระเอกมันกลับมาหลังจากจบภาคเทนจิกุครับ คาสึโทระก็มาทำงานเป็นลูกจ้างของร้านขายสัตว์จิฟูยุนะครับ หรืออีกไทม์ไลน์หนึ่งก็ไทม์ไลน์ตอนจบเรื่องก็ได้ครับ คาสึโทระก็มาทำงานร้านฟูยุเหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะมีบาจิเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าทุกคนจะไม่ตายเลย เรียกได้ว่าจิฟูยุต้องจ้างงานคนไม่ได้เรื่องถึง2คนตลอดเลย เฮ้ย จิฟูยุบอกเหนื่อยใจ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโปรไฟล์ตัวละครอย่างคาสึโทระนะครับ ก็อาจจะได้รู้จักตัวละครนี้เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ ก็นิดนึงก็ยังดีอาการเจ็บคอของผมยังไม่หายเลยครับ ก็มาทำคลิปก็มีอาการเจ็บคอนิดหน่อย แต่ว่าก็ดีขึ้นมานิดนึงแล้วครับ เสียงยังแบบซึมๆหน่อย ใช่ ยังไม่หายดี อยากให้ทำโปรไฟล์ตัวละครตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะ หรือว่ามาพูดคุยสนุกๆกันอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ก็อยากให้ทำเรื่องอื่นด้วยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลย ก็ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาอันมีค่ามานั่งดูอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าในเร็ววันนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ